ถามสำคัญที่รอคำตอบคือการมอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับโค้ชชาวเบลเยียมที่คุมทีมตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจริงหรือ สาม ดอร์ทมุนด์ ผลงานซีซั่นก่อน อันดับ ห้า บุนเดสลีกา นักเตะขาเข้า แซอูกิราซี่ สตุตการ์ด วันเดมาแอนตัน สตุตการ์ด ผู้จัดการทีม นูริซาฮิน นักเตะขาออก มาโก้รอย ฟรีเอเจนต์ มัตฮุมเมล ฟรีเอเจนต์ มาริอุสโวฟ ฟรีเอเจนต์ เอียนมัสเซน หมดสัญญายืมตัว เจดอนซานโช หมดสัญญายืมตัว เข้าชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกแต่มีการเปลี่ยนแปลงทีมขนาดใหญ่เริ่มจากการลาออกของเอดินแทซิชโดยดอร์ทมุนด์แต่งตั้งซาฮินให้ทำหน้าที่แทน นอกจากนี้เสือเหลืองยังปล่อยนักเตะบิ๊กเนมสองรายพ้นทีมด้วยและไม่มีการซื้อขาดมัสเซนที่ย้ายจากเชลซีไปค้าแข้งกับแอสตันวิลล่าแล้ว รวมทั้งอดีตนักเตะอย่างซานโชที่ถูกส่งคืนให้แมนยูไนเต็ด อย่างไร